บ่หวิดทิพรสคือเก่า สูนสูน ก็ฉันสิสูนน่ะบอก ฉันบอกว่า เอากระเพราหมูกรอบ แล้วค่อยผัดได้ไหมคะ หนูจ่ายไว้เลย แต่ว่าหนูจะไปธุระ เดี๋ยวหนูกลับมาเอา แล้วเดี๋ยวค่อยผัดได้ไหม ก็ได้ยินอยู่เด้ แต่ก็ผัด ข้อยบอกว่าข้อยสิกลับมาประมาณเดิกๆ ประมาณตี 2 ตี 3 เพราะว่าร้านลาวน่ะ เหมือนว่าเปิดฮอดเช้า เปิดตลอดจั่งซี้แหม เลยว่า เออ เดี๋ยวจั่งกลับมาเอา เดี๋ยวถ้าหนูกลับมาฮอดหน้าร้านแล้วจั่งผัดได้บ่ เพราะว่าคันผัดไว้เลยนั่นกะเพราหมูกรอบมันสิบ่กรอบ ข้อยก็เขียนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เขียนให้ ข้อยบ่ทันได้ออกจากร้าน ผัดให้ข้อยแล้วล่ะ ข้อยก็เลยงง อ่ะ เอ้า ของหนูเหรอคะ อันนั้นน่ะ ใช่ พะนะ เอ้า หนูสั่งบอกว่า อย่าเพิ่งผัดได้ไหมคะ หนูบอกว่าเดี๋ยวหนูไปธุระเดี๋ยวกลับมาเอา ก็เฮ็ดหน้าตาเซย แล้วก็มัดถุงแล้วก็เด้ให้ข้อยเลย อันนี้คืออาหารตามสั่ง ตามลูกค้าสั่ง หรือว่าตามแม่ค้าคิด ข้อยสูนสูน ข้อยจ่มอยู่หน้าร้านละรอบหนึ่ง ครั้งเดียวพอค่ะ อร่อยก็ไม่อร่อย คนเฮ็ดก็บ่แม่นเด็กน้อยนะพี่น้อง ผู้เฒ่าแล้ว บ่ได้เฒ่าดอก ประมาณ 30 นิดๆ 30 กว่านี่ล่ะ แล้วจะเปิดอาหารตามสั่งทำไม ถ้าไม่ฟังลูกค้า ที่ก็สิคิดว่า ลูกค้าสิหลาย ลูกค้าสิเยอะก็จริง แต่มันมีร้านเดียวที่มันเปิดดึกไง คันมันมีร้านอื่นน่ะบ่ ลูกค้าเขาก็ไปร้านอื่นพู้นล่ะ บ่ฟังที่เฮาสั่ง แถมยังหน้าตึงอีกต่างหาก โอ้ย บ่เลิศ นี่แหละคือเป็นหยังเหตุผลที่ข้อยว่า เวลาเฮ็ดคลิปเฮ็ดกับข้าวอะ อยากทำกินเอง เพราะว่าพอเวลาไปร้านอะมันผิดหวัง มันเสียความรู้สึก เฮ็ดกินเองดีกว่า รสชาติอิหยังเฮาก็สิแบบว่า เฮาสิบ่ได้คาดหวังจากคนอื่นจั่งซี้แหม นี่บอกเลยว่าเสียความรู้สึกแฮง แล้วก็บ่รู้ว่าคุณจะไปอารมณ์เสียมาจากทางไหนหรืออะไรก็ช่าง คุณควรจะแบบว่า เวลาคุณอยู่หน้างานหน้าร้านน่ะ คุณก็ต้องแบบพร้อมบริการลูกค้าสิ เออ ถ้าไม่พร้อม ก็ปิดร้านไปเลยวันหนึ่ง พักไปเลย